จุงกะแม่โอบังปะโอนจ้าเพื่อนๆวันนี้โมนาจะมาปาดขนุนให้เพื่อนๆดูเนาะปาดเสร็จก็จะมากินให้ดูด้วยเนาะขนุนโมนาร้อนใหญ่ยวงใหญ่จ้านี่ขนุนปลูกเองจ้าขนุนโมนามีอยู่2ต้นเนาะก็ได้กินตลอดเลยจ้ะนี่ลูกอย่างใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวโมนาจะมาปาดให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วก็กินให้ดูด้วยเนาะวิธีปาด เช็ดยางออกทำยังไงเนาะมาเดี๋ยวมาปาดกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ขนุนสุกคาต้นเลยจ้ะแฟนโมนาเก็บมา นึกว่าจะเอาไม้เสียบก่อนแต่มันจับดูแล้วมันสุกเลยจ้ะสุกคาต้นเลยเนาะไม่มีเวลาดูกันเลยจ้ะนี่ <laughs> มาเดี๋ยวมาปาดเนาะเพื่อนๆเนาะ มาปาดดูว่ามัน สุกเหลืองแค่ไหนจ้ะ เก็บจากต้นมาเช้าเลยเด้อเพื่อนๆ โอ้ยเอาไว้ข้างนอกก่อนเนาะ มียางจ้ะเอาใบตองรองไว้เนาะนี่ เอาใบตองรองยางเข้าไว้อู้ ยางเยอะเถอะ เดี๋ยวเอาใบตองรองไว้ก่อนอย่าให้มันติดกระดุง เอากระดุงรองไว้จ้ะ นี่ ลูกใหญ่เลย <laughs> ขนุน เนื้ออย่าง ร่อนอย่างใหญ่ ปาด ได้กินหลายที่แล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ ดูเด้อต้นอย่างใหญ่เลยเด้อ ไหน ได้ยัง โอ้มีดมันก็ ติดมืออีกแล้วเนาะ ขนุนนี่ไม่ใช่ปาดง่ายๆได้เพื่อนเรื่องใหญ่ได้ปาดขนุนนี่ <laughs> ปาดยาก ไอ้รอยเดิมไหมล่ะ โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อเพื่อนนานจักหน่อยเด้อ มารุ่นด้วยกัน <laughs> มัน โอ้ได้แล้วเพื่อนๆนี่ เพื่อน ลูกค้าต้นเลยเด้อนี่ โอ้ติดมือมานานแหละ นี่ ร่อนใหญ่ร่อนนะมาเดี๋ยวปาดก่อน ติดมือจนได้นั่นแหละเอาใบตอง เอาใบตองเช็ด โมนาเคยปาดให้เพื่อนๆดูเลยจ้ะสูตร <laughs> นี่เนาะ โมนาวางอยู่บนโต๊ะ โอ้ยมันจะคว่ำมันจะคว่ำมา นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ มา ปาดก่อนเนาะ เอาสี่ซี่คอเนาะเดี๋ยวจะเอาไป ฝากยายด้วย มาปาดเลย ปาดแล้ว ค่อยมากินเนาะ ไม่ถึงจ้ะมีดมันน้อยเนาะ
สบาย
อือฮึ อ่ะ ตายแล้ว มันโดนเม็ด นี่
ขอบ้าทา
ได้แล้ววางไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาปาด เอายางมันออกเนาะ
โอเค
อันนี้อีก ให้ขับรถไปไหนหลายเถอะ มาเพื่อนๆได้ทั้งหมดสี่ ซี่จะมาเดี๋ยวจะปาดตรงกลางมันออกเนาะปาดอย่างนี้เลยเนาะ เพื่อนเห็นไหมเห็นแล้วเนาะ อ่ะปาดตรงนี้มันออกเลยฟึบ ปาดอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ อย่างนี้เนาะ ปาดออกตรงกลางเลยโอ้ยังไม่หมด ปาดอย่างนี้ก็ได้เด้ ปาดออกให้หมดไม่ต้องเสียดาย อยากเพื่อน มีดโมนาก็ไม่ค่อยคมเนาะ นี่จ้ะ เพื่อน ได้เลยชิ้นหนึ่งเนาะ จ้ะเพื่อนๆตอนนี้โมนาก็ ปาดเสร็จแล้วจ้ะนี่ ได้ทั้งหมด สี่ซี่เนาะ สี่ซี่ใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ เพื่อนๆมาเดี๋ยวมาเอาไอ้ ใบตองเช็ดก่อน ใบตองเช็ดยางมันออกเนาะโมนาก็เคยทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะวิธีนี้เนาะ มันก็ติดมือคือเก่าแล้วเนาะนี่ปาดก็ อะไรอะไร <laughs> นี่จ้ะโมนาก็จะเช็ดแบบนี้เนาะนี่เช็ดออกแบบนี้เลย ใช้ใบตองหรือว่าใช้ใบอะไรก็ได้จ้ะ เช็ดแบบนี้ให้ยางเขาออก หรือว่าบางคนก็ล้างน้ำก็ได้เนาะแล้วก็ ใช้ถุงก็ได้จ้ะถุงหิ้ว นี่ถุงหิ้วแบบนี้จ้ะถุงหิ้วแบบนี้ก็ได้เช็ด ยางเนาะแม่ค้าเขาจะทำแบบนี้แหละเนี่ยเขาใช้ถุงแบบนี้เลย ละเลงแบบนี้เลย ยางก็จะออก แล้วก็ไม่ติดมือด้วยเนาะ เอาถุงจับมีดจับ แล้วก็ละเลงถูแบบนี้ ยางก็จะออกหมด นี่จ้ะ ไอ้สี่ชิ้นจ้ะเดี๋ยวโมนาจะเอาไปให้ยายด้วย นี่ละเลงถูแบบนี้เลยจ้ะใส่ถุงหิ้ว แล้วก็เอามือถูแบบนี้ นี่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวมากินให้ดูด้วยเนาะ อีกชิ้นหนึ่งจ้ะ ถู ถูให้ทั่ว เวลานั้นก็กลับออกนี่ใส่อีกถุงหนึ่งอันนี้ถุงใหญ่ ถูเลยจ้ะ มีหลายวิธีเนาะ วิธีเอาใบเอาวิธีล้างน้ำวิธีเอาถุงอย่างนี้ก็ง่ายจ้ะ ถูเลยละเลงจ้ะ สะอาดสะอาดเยี่ยมองอรไทย ไปเดี๋ยวมากินกันเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่โมนาก็ ปาดเสร็จแล้วเนาะนี่ ยวงใหญ่ๆเนาะนี่ได้4 ชิ้นจ้ะ นี่ โมนาขนุนลูกหนึ่งเนาะ เอามาปาดให้เพื่อนๆดูจ้ะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปให้ยายสัก ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวมากินกันจ้ะเพื่อนๆนี่มากินด้วยกันเนาะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆนี่ ได้แล้วเนาะมากินกันเลยเนาะนี่ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูรอนใหญ่ๆจ้ะ รอนใหญ่ๆเลยเนาะ ไหนรอนใหญ่ๆ นี่ จ้ะเพื่อนๆ ขนุนรอนใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนเนื้อหนาๆเลยจ้ะ นี่เม็ดแค่นี้ เอาเม็ดออกก่อนเนาะ นี่จ้ะ เนื้อหนาๆ หวาน มาเพื่อนๆ มากินด้วยกัน ทำหวานเย็นเนาะ กินหมดนี่เบาหวานจับพอดี <laughs> ประมาณ 4-5 ชิ้นก็อิ่มแล้วเนาะ <laughs> ใครเป็นเบาหวานกินได้2 ชิ้นก็กลัวแล้วมั้ง อร่อย เพื่อนๆโมนาทำ YouTube ผ่านแล้วเด้อใครอยาก รู้รายละเอียดติดตามไว้เด้อใครที่มาใหม่เดี๋ยวโมนาจะมาเล่าให้ฟังจ้ะ <laughs> มาเด้อค่ะอยากกินมากินด้วยกันเด้อ โมนาเนี่ย ของเปรี้ยวไม่ค่อยสู้หรอกจ้ะของหวานมันสู้ กินอยู่นั่นแหละ หลายอันแล้ว เนื้อหนาๆ ขออีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวมานาจะไปทำคลิป ที่มานาทำ YouTube ผ่าน เดี๋ยวจะไปทำคลิปเราบอกเพื่อนๆจ้ะ อ่ะอีกชิ้นหนึ่งเนาะ พอแล้วเนาะ โอ้ย เพื่อนๆเอ้ยดูเนื้อเขา เนื้อหนาสุกคาต้น เอา เพื่อนๆใครมีหนากว่านี้ไหม <laughs> เอามา มันไปแล้วครั้งหนึ่ง แดดมันส่องเนาะ อ่ะ อร่อย ไป พอ ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชมมาดูคลิปจ้ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะฝาก กดตับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าช่องน้อยๆเนาะเป็นกำลังใจ ให้กันต่อไปด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย